ครับขออนุญาตแจ้งข่าวมีรายงานด่วนเข้ามาเมื่อเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาที่ผ่านมา เกิดอุบัติเหตุขบวนรถเร็วที่ หนึ่งศูนย์เก้า กรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางเชียงใหม่ พุ่งชนกับรถพ่วงนะครับ ที่บริเวณทางตัดถนนก่อนเข้าสู่สถานีรถไฟชุมแสง ส่งผลให้พนักงานขับรถไฟเสียชีวิตหนึ่งราย และมีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ ขณะที่ขบวนรถไฟนะฮะได้รับความเสียหายหัวรถจักร ตกรางและตู้โดยสารได้รับความเสียหายนะครับ และในขณะนี้นะครับเจ้าหน้าที่ของการรถไฟแห่งประเทศไทยกำลังทำการตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุ เพื่อจะเคลียร์เส้นทางรถไฟเพื่อทำการเปิดเดินรถนะครับสำหรับท่านใดที่เดินทางโดยเส้นทางรถไฟสายเหนือ ระหว่างสถานีกรุงเทพถึงเชียงใหม่ ก็สามารถที่จะ ติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่สายด่วนการรถไฟแห่งประเทศไทย หมายเลข หนึ่งหกเก้าศูนย์ นะครับ และในนามของเพจ Facebook และ YouTube สุรเสียง พลับพลาสวรรค์ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัว ของคุณพี่ประดิษฐ์พรหมมาพนักงานขับรถไฟแขวง รถจากบางซื่อมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ